ฉันไม่รู้ไม่ได้คาดเดาว่าจะรักพวกมันเท่าไรแต่ฉันแค่รู้และก็แน่ใจว่าคนนั้นไม่ได้รักเธอ
ลงได้ไหม คงจะลงไหลตัดไม่ลงแล้วฉันลองเอาตัวเข้ามาข้องเกี่ยวคือเรื่องนี้จะง่าย
ความเดียวได้ทำให้ใจเธอคิดมากแต่ที่ในความเป็นจริงเธอจะทิ้งกันไม่ยากแค่พูดเลิกเลิกเลิกเจอคนไม่จริงใจยังไงก็ต้องเลิก
ว่ากัน คงไม่ก็แค่นั้นอย่างเธอหาใคร ที่ดีได้มากกว่านั้นเก็บน้ำตาเธอไว้เลยเก็บเอาไว้เอาไปใช้รดน้ำตามมา
Let's go.
เลิกกันเขาเดียวเขาไปเพียงเอาไป เอาไปฉันนั้นสามารถคนเดียว ฉันเหงาขึ้นมาพอดี
น้ำเขาเหงาเป็นเพียงแค่เธอ
ให้บ้าที่เขาแค่เธอ ฉันดูแลเธอก็ได้
ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับทุกคน
เราที่ยังคนไม่จริงใจคือการลองมองหาคนใหม่หาใครไม่ใช่เธอก็มองไกลมันเจ็บ
มีบางคนที่อยากเป็นเธอประจำนี่ก็จริงให้เธอหนึ่งคำอยากให้เธอได้ฟังจริงจัง baby
เข้ามาโคตรแบดมันต้องเธอแซดทำฉันโคตรแมนขี้จูจูอาสาทุทุขอให้เธอเป็นคนดีๆเพราะเดี๋ยวเธอเองก็ต้องมาเจอฉันจะเป็นไรเธอพิงจะไปบอกให้เธออินจะคอยจะเทคอยู่กับเขาไม่โอเคแต่ว่าฉันโอเครักเราไม่เกเรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
มีคนไม่เกิดขึ้นนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คนมาเยอะมาแนะนำตัวหน่อยครับได้ครับวิลเลจเนล
สวัสดีครับพวกเราLYKN ครับ
สวัสดี สมอเตยโอเคครับ ทีละคนไหมจ๊ะ
มาเลยครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับผมวิลเลียม LYKN ครับ
กล้องไทยมาได้เลยฮะ
ฮะ
ไม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับเลโก้ LYKN นะครับ
เจอด้วย
อ่ะครับผม
สวัสดีครับผมนัท LYKN ครับผม มาครับคุณแหวนอก
สวัสดีครับผมLYKN ครับ
ครับผม
มาครับคนสุดท้าย
สวัสดีครับผมตุ้ย LYKN ครับ คือแนะนำตัวผมคนสุดท้ายตลอดเลย
หรือข้างหน้าอย่างลองคนแรกไหม
ไม่เป็นไร
อ้าว
ครับผม ก็วันนี้อยู่กับ The Hottest Summer Concert บอกเลยว่าเราแต่งตัวเข้ากับธีมสุด
โอ้โห
ยังไงครับยังไง
แน่นอนคือจริงๆเราได้มา5คนนะ
ฮะ
ผมพกเพื่อนมาด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ชื่อจอร์ด
เฮ้ยจอร์ด
จอร์ด
จอร์ด
เฮ้ยเราก็มีจอร์จเหมือนกันเลย
ไหนจอร์ดเฮ้ยจอร์ดเหมือนกัน อันนี้ชื่ออะไรพี่
จอร์ดเหรอ
อันนี้ทิมมี่ทิมมี่
ทิมมี่
ทิมมี่
อ๋อ
ของผมเหรอครับ
อ้าวคุณชื่ออะไร
อันนี้โอ้ยชื่อยากมากเลยอะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อตุ้ยครับ
ชื่อตุ้ยอีกแล้ว ตุ้ยทุกอย่าง
ขอบคุณมากเลย อ่ะเลโก้มีอะไรไหมฮะสำหรับช่วงเล่นมุกสั้นตรงนี้
คือเมื่อกี้พี่ไม่ถามไปหรอว่าเลโก้พกมา
เฮ้ยเลโก้พกอะไรมา
พกอะไรมาครับ
ค่อยถามพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่ไหนพกอะไรมาอยากเห็นอยากรู้
ตัวนี้ชื่ออเล็กซานดรา
อเล็กซานดรา
อันนี้ชื่อแคสซานดราอลิซาเบธ
โอ้โหชื่อยาวมากเป็นหอยจากที่ไหนครับเนี่ย UK หรือเปล่า เป็นหอย import
import ผ่านตมเรียบร้อย
แล้วตัวตรงกลางปกอะไรพูดอะไร
แต่พูดถึงการผ่านตมเราก็เพิ่งผ่านตมมาเช่นกันเพราะเราเพิ่ง land มาจากไทเปเลย ครับผมเพื่อมาแสดงงาน Grab the Hottest อะไรนะ The Hottest Summer Concert โดยเฉพาะเลยฮะ
ครับผม
ครับผมก่อนที่ทุกคนจะคิดว่าเราเป็นคณะตลกนะครับ
ครับ
เราไปเพลงกันดีไหม
ใช่ผมว่าเราควรร้องเพลง
เรามาร้องเพลงนี่ว่า
มา
ใช่เราเพลงเนาะ
ลองร้องเพลงดีกว่า
มาขออนุญาตเข้าบล็อกคนนึงนะครับ
ครับผมเดี๋ยวแป๊บก็เพลงต่อไปนะครับเป็นซิงเกิลเพลงช้าของ LYKN นะครับชื่อเพลงว่าแอบรักไม่ทำให้ใครตายครับ ว่าถ้าใครติดตามช่อง LYKN Official นี่เหมือนเขาจะปล่อยอะไรที่สำคัญมากๆให้กับทุกคนได้ดูกัน
จริงจริงจริง
เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยเรียกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลย
จริงเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกคนรอมันนาน
จริง
ใช่ไหมคือเราจะมีซิงเกิลใหม่
จังหวะนี้ได้เลยทุกคนแจ้งนี้ได้เลย
ในเดือนหน้านะฮะในเดือนหน้า
เขาแจ้งเอาเวลาครับเอาเวลา
เดือนหน้า
เดือนหน้าเขาบอกว่า May new single
อ๋อแต่ว่าแค่ยังบอกแค่เดือนเฉย
พฤษภาคม
ถ้าเกิดคุณรู้อะไรคุณอุบไปก่อน
ผมไม่รู้ครับ
ถ้ามันรู้แต่ไม่รู้เดือนหน้าเราจะเพิ่ง
เราจะปล่อย
ซิงเกิลครับเป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วถ้าเกิดนะ
โอ้โหเยอะเลยอ่ะ
เรานับที่สี่ป่ะ
10 นิ้วไม่พอนะ
เกินเหรอเลโก้พี่เกิน
เกินแน่ๆครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ยังไง
เพราะเดือนต่อมานะครับในเดือนที่ June นะฮะเราจะปล่อยอัลบั้มนั่นเอง Oh my god
Oh my god
นี่มันบ้ามากเลย
ปล่อย first album ของ LYKN แล้วนะค
ครับผม
อ่า
แล้วยังไงต่อมีอะไรอีกไหม
มันยังไม่จบมันยังไม่จบเพราะว่าเขาปล่อยมาแบบเต็ม max ดีกว่า
ครับ
ในเดือนที่ August นะครับผม
เดือนที่ August เป็นยังไงเลยครับผม
เรามี photobook ของ LYKN
โอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะตอนเนี้ย
บอกเลยว่า พี่ตุ้ยหล่อสุดๆหล่อแบบ หล่อมาก
ในวงมันยังมีคนอื่นให้พูดถึงได้อยู่
ไม่น้องน้องรักคุณตุ้ย
น้องรักขอบคุณมากเลย
ไม่แต่ในเดือนต่อไปเนี่ยเดือนต่อไปเนี่ย
มีอะไรเดือนไหนเดือนไหนเดือนไหน
ในเดือนอะไรในเดือน October เนี่ย
October October โอเค
นั่นแหละครับผมมันจะมีอะไรรู้ไหม
มีอะไรครับ
วันที่ 18 October เนี่ย รู้ไหมที่ไหนคืออะไรเนี่ย คือ LYKN คอนเสิร์ตนั่นเองทุกคน ซึ่งจัดที่ Impact Arena เลยนะรอบนี้
บอกเลยว่า ครั้งแรกเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วครั้งสองเนี่ยบอกเลยว่าอัดมาสัก10 ชั่วโมงครับอยู่ได้ปะ
อยู่ได้ด้วย
อยู่ได้ด้วย
โอ้ยแค่ผมพูดว่า7 ชั่วโมงครึ่งแล้ว
อ่ะเนี่ยถ้าผมไม่เบรกอะคุณจะพูดไปเรื่อยๆแล้ว
ไม่แต่ผมเรียกว่า เรามาแบบลอง test เสียงก่อนไหมก่อนจะแบบไปเพลงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ได้ถ้าคุณอยาก test
ไม่ผมขอเสียงทั้งหมดเลยขอดังจริงๆดังมาก
เราจะถอด in-ear กันนะ
ดังกว่าเสียงพี่ตุ้ยให้ได้ไหมได้ไหม
อันนี้ยาก
ทำได้ไหมครับ
ไอ้ตุ้ยครับ
มาขอสักหน่อยไหมก่อนที่จะไปเพลงต่อไป
อ่ะ
คุณ run เลยครับ
พี่ชื่ออะไรนะพี่นัทนับ
มาครับผมนับ1 ถึง 3แล้วทุกคนเทให้หน่อยนะครับผม
ครับผม
1 2 3
พอแล้ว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 
คิดว่าทุกคนพร้อมครับสำหรับเพลงต่อไปครับไปฟังกันเลยครับกับเพลง
สุโกย
รักเธอกี่ครั้ง
Let's go!
私はまだあなたが大好รักของเรามันยังต้อง Baby it's burning นี่แหละนี่แหละที่เขาเรียก true love true love
진하게 make it so fresh yeah とても可愛いですね You always shine like a pet play
ไม่ต้องบอกรักเธอกี่ครั้ง I can't do this all day.
Baby back in life
Like I never die.
Everybody say like it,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  like everybody say like it, like it, like it, like it. Got the whole ใกล้จะตายเหมือนหัวใจอยู่กลางทะเลทรายไม่มีใครเข้าไปในเชื่อใจแต่พอเจอเธอมันก็เปลี่ยนไปแม้ว่าจะไรเมื่อได้จมน้ำก็ไม่ช้ำใจ
ชุบชุบก็ไม่ชัดชัดไม่ใช่แค่มาพักพักเคยอันนี้ flow ใจฟูใจที่มันจะเร่งรักตอนนี้มันเริ่มสาบสาบเพราะได้ยินอยู่ข้างข้างอยู่โอ้
รักเธอนานที่ไม่เคยได้กอดใครก็ไม่ว่าใครก็ไม่โดนแฟนใจไม่แต่แต่
เห็นเธอแบบนี้รู้ว่าใช่เพราะหัวใจมันสั่นแค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหว
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
หัวใจฉันบ้าชอบ
ไม่ต้องไปแช่
แค่มันก็วูบวาบเพราะคนที่เธอน่ารักฉันเธอไม่ใช่เราร้อนเธอที่เธอน่ารัก Never been someone like you ฉันกำลังจะรวมเท้าฉันก็นี้ไม่ได้แล้วไม่ได้เป็น baby it's you
เจ้าสงบสงบไม่มีสติสติสงัดเพราะเธอมาตามความแค่มาไว้กับฉันอยากให้ชีวิตฉันเข้าไปสักกี่ที่มีสัญญาณมันคงไม่ผิดที่จะแรงไม่เป็นระยะ Bring it back
รักเธอนานที่ไม่เคยได้กอดใครก็ไม่ว่าใครก็ไม่โดนแสนใจไม่แต่แต่
เธอแบบนี้รู้ว่าใช่เพราะหัวใจมันสั่นแค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหว
เธอเข้า
Let's go.
หัวใจฉันมันช้ำ
ไม่ต้องไปเชื่อ
แค่มองก็วูบวาบ
เพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
หัวใจฉันมันช้
ไม่ต้องไปเชื่อ
ำแค่มองก็วูบวาบเพราะคนอย่างเธอน่ารัก
หัวใจฉันมันช้
ไม่ต้องไปเชื่อ
ำแค่มองก็วูบวาบเพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน